ร์ปห้ามออกวาร์ปนะ เตรียมตัว เตรียมตัว ห้าม ออกวาร์ป
มันต้องกดเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ถึงบางคนวิ่งเข้าวาร์ปแล้วมันกดไม่ได้เงี้ยบางที
อันนี้เป็นตัวไหนครับ ตัวเดิมใช่ไหม
ตัวเดิมอ่ะ ถ้าอีกตัวหนึ่งมันใช้สองแสนห้าเราไม่น่าจะมีพอ
ได้ได้ได้
ชอบรูปคนคน
สามสองหนึ่งกดแล้ว กดแล้ว กดแล้วเข้าร่วมได้เลย
อ้าวเข้าไม่ได้
เข้าร่วมได้สิคุณวับ
เอาได้แล้วว่ะ
กดเออ
เข้าร่วมไหนวะ
พิมพ์บอกคนในกิลยัง บางคนเขาไม่ได้เข้าดิส
เข้าร่วมอะไร
เข้าร่วมสำรวจครับ
ต้องกดเองต้องกดเข้าเอง
ใช่ กดที่ตะกิว
กดตรงไหน
กดที่กิวครับ แล้วกดคำว่าสำรวจ กดเข้ามูลแคนแล้วกดคำว่าสำรวจอะแล้วจะเห็นบอสหมาป่าแล้วกดเข้าร่วมการสำรวจแค่นั้นแหละ
อ๋อครับผมอืม
บอสหมาป่าจะมาแล้ว อันนี้
อุ๊ยชอบ
ผมไม่ผมไม่ skip cutscene เลยเนี่ย
สวย
เออเจเจยังสวยเลย
สวยมากอ่ะ คือ หมา น้องหมาจิ้งจอกเก้าหาง ไม่ถึงเก้าหรอกสามหางเองเหอะ
นารุโตะ
ไปหลอด รถอย่างไว
เป็นน้ำเลย
เหมือนไฟเทค
รอบนี้มันลดไวกว่าเดิม
หลอดเลือดเหมือนไฟเทคครับ
ตอนลูกออกมาเยอะๆก็แย่อยู่นะ
ไม่มีใครหลบด้วย
ครับไม่มีใครหลบแล้วอยากทำ damage รู้สึกว่าต้องทำ damage บอส
ผมหลบอะมันไม่เอาเดี๋ยวตายเร็ว
อะไรมันมีพระฮิวแล้วก็ซัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรับเข้ามา
นี่มันไฟเทคชัด
ไปทะเลนปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้มันตัวยูดีเลยอะเล่นไม่ลดเลยอะ
อีเจ๊ฮิวหน่อยเจ๊
โอ้โห มือจะหงิกอยู่แล้ว
มือจึงอีก
เฮ้ยผมรู้สึกว่าตอนนี้มันลดไวเกินนะ เลือดบอสมันลดไวแบบไวมาก
มันมี buff ไงมันมี buff แบบมันมี buff พากันทุกคนแล้วอะ
ๆ คือทีมเราครบไงไม่ต้องหลบไม่ต้องอะไรขนาดนั้นแล้วไงตอนแรกยังต้องหลบสกง skill บอสบ้างเลยไม่ต้องขนาดนั้น
พอบอสล้มทิ้งคุณดูเลือด ลดเป็นน้ำเลย
ผมว่าที่เขาบอกว่าลากเลือดเนี่ยเพราะว่าเขาเขาเปิดบอสเร็วเกินไปแบบว่าพลังลบยังไม่เยอะกัน
อาจจะใช่
เขารีบดันเขารีบดันเปิดบอสเลยอะอะไรประมาณเนี้ย
ไม่อาจจะเป็นตัวที่สองก็ได้ตัวแรกเขาอาจจะไม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่แบบตัวที่สองเขาอาจจะลากเลือดก็ได้
ใช่ตัวที่เขาบอกคือกระทิงไงไม่ใช่ตัวนี้
เออ
ก็ลากเลือดเนี่ยจะได้สนุกไม่งั้นมันยืนตีอย่างเดียวไม่ได้ตื่นเต้นอะไร
อยากเห็นคนตาย
เออ
ไปบอดปะเนี่ย
อ้าวชิบหายลืมหลบ
พรุ่งนี้ใครไม่ได้บริจาคโลหะทมิฬกดเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้บริจาค
กดนะครับ
อาจจะเปิดบอสได้อยู่ไอตัวกระทิง
เผื่อได้เปิดกระทิงนะ
กดนะครับแค่วันละห้าพันเอง
กดเลยครับเพื่อความปลอดภัยของลูกหลาน
กดนะครับเลือดอ่ะกดนะครับ
เลือด
ไปฟาร์มเข้าไปฟาร์มก่อนเลย
ครับ
เรียบร้อยครับความเป็นหน้ากระดานนะ
เรียบร้อยครับ
ทุกคนใจเย็นพระก็มี delay heal นะคะคุณ มันไม่ใช่ไม่ delay นะคะคุณซีดีนานอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ยที่อยู่ไกลยังตายเลยอ่ะ
ใครจะเป็นคนสังหารบอสครับ
ใครลาดใครลาดมันมีขึ้นปะใครลาดบอสอ่ะ
มีครับมีมี
อ๋อ
มีเมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นอยู่ใครใครว่าอ่านจำชื่อไม่ได้ นี่แหละครับ
นี่ผมนั่นแหละ
คาซีนใครระ
ได้แรงบีเหมือนเดิม
ใครรัดบอสใครรัดบอสอ่านชื่อหน่อย
เฮ้ยได้เอว่ะได้เอว่ะ
มาตรฐานครับรัดบอส
อ๋อมามาตรฐาน
คุณจีคุณจีได้เอสอยู่คนเดียว
เล่นของน้อยลงเลยเนี่ย
เฮ้ยผมติดเอว่ะทุกคน
ผมได้ได้ขวานแดง
จริงเหรอ
เหรอ
ผมติดเอนะครับ
ผมบี้เหมือนเดิม
นี่ครับ
ต้องเวลแล้ว
ไป
เฮ้ยแต่แต่ได้ของอย่างนี้ผมว่าคุ้มอยู่นะ
เฮ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม
กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
แต่ผมว่ารอบรอบรอบต่อไปเก็บไว้เปิดกระทิงดีกว่ากระทิงมันได้หินบวกฟ้าไง
ไม่มันมันเปิดมันเปิดได้หมดเลยเปิดได้ตัวละสองครั้งอืมตัวละสอง
เอา นี่กันดีกว่าเลสดีกว่าไปเร็ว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 ตั้งตี้ตั้งตี้ออกแล้ว